โหลดติ้ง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 
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ แนะนำนะครับการตั้งค่านะครับเครื่อง Victoria นะครับ Eagle One นะครับ Prima ผ่านแอปพลิเคชันนะครับก่อนอื่นนะครับทำการดาวน์โหลด แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Victoria Arduino e หนึ่ง ก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเปิดแอปพลิเคชัน นะครับ เลือกล็อกอินนะครับผ่าน Facebook ได้เลย เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเครื่องโทรศัพท์นะครับอยู่ใกล้กับ เครื่องชงนะครับ ตัวนี้ ตัวแอปพลิเคชันเขาก็จะ search นะครับ ตัวเครื่อง ชงเอง นะครับอันนี้ผม เชื่อมต่อเครื่องไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เมนูแรกนะครับก็จะเป็น Display ตัวนี้นะครับ เป็น Display Real Time นะครับสำหรับไว้ไว้ดู อุณหภูมิที่เราเซตไว้นะครับแรงดัน น้ำนะครับแล้วก็แรงดัน Steam Boiler นะครับอุณหภูมิหัวชงนะครับดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อมีการกดใช้งานนะครับหน้าจอจะแสดงผล นะครับสถานะ ต่างๆแบบ Real Time นะครับว่าตอนนี้เราแรงดันน้ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอุณหภูมิหัวชงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตัว Steam Boiler เนี่ยแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนู Key and Display ตัวนี้ ก็จะเอาไว้สำหรับเปิดปิด แอล อี ดี bar นะครับแล้วก็ตัว เวลาที่แสดงผล นะครับบน หัวกรุ๊ปนะครับว่าจะเราจะให้หมดเวลาเนี่ยภายในเวลากี่วินะครับ ต่อไปก็จะเป็น Water Dose นะครับ Water Dose นะครับก็จะตั้งได้ก็จะมีตัว น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนปุ่มบนน้ำร้อนปุ่มล่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Single Dose แล้วก็ ตัว Double Dose นะครับ ก็สามารถตั้งค่าผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับหน่วยก็จะเป็น ซี ซี นะครับหรือว่าตั้งค่าผ่านใน ตั้ง ตั้งค่าผ่านในตัวเครื่องได้เลย นะครับต่อไปก็จะเป็นเซตตัว temperature นะครับเมนู temperature นะครับอันแรกก็จะเป็นตัว steam boiler นะครับถ้าลูกค้าใช้ dry steam แนะนำเป็นสอง เอ่อสองบาร์ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ถนัดใช้ dry steam ก็สามารถปรับลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดสอง บาร์ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอุณหภูมิหัวชงนะครับอุณหภูมิหัวชงเนี่ยในแอปพลิเคชันนะครับจะขึ้นว่า ตั้งได้สูงสุดหนึ่งร้อยสิบองศาเซลเซียสแต่ว่าจริงๆแล้วเครื่องสามารถตั้งได้สูงสุดแค่เก้าสิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับเมื่อตั้งค่าเรียบร้อยก็กด save นะครับ เมนูต่อไปก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ตัวเคาน์เตอร์ก็จะแสดงผลการทำงาน ทั้งหมดนะครับของเครื่อง นะครับ ต่อไปก็จะเป็น power management นะครับ ปกติก็จะปิดไว้ นะครับ Clean นะครับ ตัว Clean ตัวนี้นะครับก็ สามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเรา จะ Auto Purge นะครับกี่วิ นะครับ แล้วก็จะให้ delay หลังจากที่เราเอาด้ามชงออกเนี่ยกี่วินาทีนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะใช้ก็คือเปิดไว้ นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น อันสุดท้ายก็จะเป็น Technical Setting นะครับ รหัสเข้า Technical Setting นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสามหก นะครับ กดโอเค เข้าไปก็จะมีเมนู Maintenance นะครับ ตั้ง Offset นะครับ ดูค่า Alarm จากตรงนี้ได้เลยนะครับ Alarm History นะครับ แล้วก็ Alarm Setting นะครับ แล้วก็เป็น Smart Water ตัวนี้ก็จะเป็น สำหรับที่เราจะใส่ค่าน้ำ นะครับ ลงไป ก็จะมี Machine Setting นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Information นะครับสำหรับดู Firmware นะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องที่ใช้ Easy Cream นะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น Easy Cream นะครับ